เห็นนะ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 เห็นปะเห็นนะ แต่อันนี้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 พลาดจริงอันนี้โดนคนหน่อยอันนี้มันน้องมันจะเลี้ยวหักมุมเพื่อเพื่อจะ เลี้ยวไปต่อ
เฮ้ยอะไรนี่
กี่วันวะ ล่าสุดสามวันที่แล้วปะหรือวันไหน น่าจะอันนี้ อันนี้ใช่ป่าวะไม่ใช่ ใช่ปะน่าใช่
กาแฟไหม
โอ้ยเฮียเป็ด
กี่ชั่วโมง ไฟแรกไฟแรก
พี่ตอนมีกาแฟ
สวยสิบห้า
มดอย่างเร็วเลยน้ำมัน
สามชั่วโมงยี่สิบเอ็ด
ใกล้เราใกล้เราออกไปเจอเลยออกไปเจอเลยใกล้เรา
ตอติโทษคนอื่นยกเว้น
ตรงไปเออเดี๋ยวผมบอกตรงไปก่อนตรงไปก่อนไหนมามาอยู่ขวามือเราพี่เห็นป่ะขวามือเราเนี่ยเห็นป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขวาพี่ขวาหยุด หยุดหยุด แล้วก็ลงขวาเนี่ยบันไดขวาเนี่ยเนี่ยเอ้าเออเนี่ยอันนี้แหละเออตรงเลยนั่นแหละ ตรง
พี่ตอนลื้อเลยพี่ตอน
เฮ้ยเขาบอกพี่ลื้อเอาเลย
ตกคันนึงตกคันนึงตกคันนึง
เออนั่นน่ะนั่นน่ะรถมา ร่วง
กูลื้อเลยนะ
พี่พี่ถอยนั่งโซนลงได้ไหมถอยถอยนั่งโซนลง
เขาจะลงแล้วพี่พี่รอ
นั่งโซนก่อนถอยนั่งโซนก่อนมั้ง
เลสตั้งโซนเลสตั้งโซนก่อน
เอ้ยลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยเพื่อนลงแล้ว
ไม่รวมเลสเลสไม่รวมแบบเจ
เฮ้ยกา
เฮ้ยอะไรนี่
หรือ
พี่ป้าทำอะไรพี่ แอสิบเก้าของสตอรี่ใช่ปะ
ไม่แน่ใจ
จะลองคิว
พี่บิวอยู่ไหมครับพี่บิว พี่บิว พี่บิวนี่หน่อยพี่ ผม
ไม่ครับ
มีวิธีของการตัดสินของไอ้เคสนั้นละ
อ่าครับผม
ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต
ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตคือ ลุงจะฆ่าใคร
เอางี้ผมยกเคสไอ้นั่นได้เพราะว่ามันมันสองจิตสองใจผม
อ่ะ
แต่ของไอ้ตอสพี่ยกได้ปะ แลกกัน
ของของตอสไม่อันนี้เรื่องของตอสที่พูดงี้ ตอสเนี่ยมันเรื่องไดบายใช่ไหม
อืม
ฮกซุนอ่ะเขาก็ มาคุยกับพี่แหละบอกว่าผมก็มีจะเอาไหมพี่จะเอาไหมพี่ก็บอกว่าเฮ้ย ถ้าเรื่องนี้ถ้ามันไม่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 ได้แบบแค้นอะไรกันมากอ่ะก็ปล่อยให้เขาเล่นไปต่อเถอะ น้องเขาก็แบบก็ยังโอเคอยู่นะต้องก็ก็ยังไม่ยังไม่แจ้งใช่
อ่า อ่าอันนี้แจ้งยัง
อ่ะยัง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 พี่ก็บอกพี่พี่พี่เบรกไว้อยู่
อ่าโอเคงั้นแลกแลกงั้นแลกด้วยชีวิต
อ่ะได้ครับ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวผมไปถอนก่อน
ได้ครับ
อ่าแอดมินครับแอดมิน
ในส่วนตรงเนี้ยมันควรจะ
ครับ
แอด
มี
ว่าไงครับ
มินอ่าไอเคสที่ผมแจ้งไปก็คือ อ่ายกยกไปเลยก็ได้ครับ
โอเคครับ
แล้วก็ส่งส่งของอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงต้องทำสัญญาก่อนไอ้สัตว์
โอเคครับ
อ่าพี่บิวพี่บิวมานี่ก่อนครับพี่บิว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 ครับ
คุยกับลุงผมคุยกับลุงได้ไหมครับเรื่องตอติ
อ่าว่ามา
ผมผมไม่ได้ผมไม่ได้กะแจ้งผมแค่บอกลุงในมุมผมไงที่ผมโดนกันไงผมผมไม่ได้แจ้งอยู่แล้วครับไม่ได้แจ้งอยู่แล้วครับ
อ่าอ๋อโอเคโอเคไม่ไม่ก็ ก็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 ไปทำสัญญาว่าไม่ได้แจ้งโอเคงั้นจบ
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ผมไม่แจ้งอยู่แล้วครับลุงให้ผมทำสัญญาไหม
โอเคโอเคงั้นจบงั้นจบงั้นจบอ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับ
ไม่ไม่ไม่ทำอยู่แล้วไม่แจ้งไม่แจ้งอยู่แล้วครับไม่แจ้งอยู่แล้วครับ
เชื่อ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  โอเคโอเคโอเคงั้นจบจบไปจบไป
ปัญหาครับไม่มีปัญหาครับ
แต่แต่เรื่องอื่นไม่รู้นะเรื่องอื่นไม่รู้นะหลังจากเนี้ย
ลุงลุงครับ
อ่าไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
ไอ เรื่องที่ลุง อันเนี้ยครับลุงเยอะไปก็ฝั่งหนูก็ส่ง protect ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน หลายๆอย่างเลย
เอาไหมอันนี้อันนี้อันนี้ของผมแค่แค่แค่ตรงนี้แล้วก็
ก็ โอเคครับ
เดี๋ยวมันผมอันนี้คือกรณีอื่นผมไม่รู้ว่าดิ อันเนี้ยเรื่องกรณีอื่นอ่ะ
อันนี้ไหนๆแล้วลุง ถามเลยได้ไหมครับว่าไอ ฝั่งฮกซุนเนี่ยเขาติดใจเรื่องที่ไปบัฟฝั่งลุงอ่ะคนที่ใส่หน้ากากหมีไปบัฟแกงเขาว่า อะไรนะแกงไอแกงแลกเปลี่ยนสกุลเงินอันนี้ขอขอคำตอบอะไรได้ไหมครับว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
อะไรอะครับคืออะไร
แลกเปลี่ยนสกุลเงิน
คือว่าฝั่ง ฮกซุนเนี่ยเขาได้ยินฝั่งลุงบัฟอะคนที่ใส่หน้ากากหมีว่าแก๊งแลกแลกเปลี่ยนสกุลเงินอะไรเงี้ย
โอ้
เดี๋ยวยังไงส่งมาที่เก็ตก็ได้ครับพอดีถามไปแล้วครับว่าทำไม เป็นเหตุจูงใจในการบัฟอย่างนั้น ว่าสกุลเงินของทางแฟมิเลียเนี่ยเป็นแค่สกุลเงินแฟมิเลียจริงๆไม่ได้มีสกุลเงินอื่นก็เลยอยากทราบว่าตรงนั้นอะทำไมลุงถึงฝั่งลุงถึง ไปบัฟเขาว่าเออแก๊งแลกเปลี่ยนสกุลเงินอะไรประมาณนี้ครับ
เอ่อพี่ไปแลกเงินแดงเงินม่วงบ่อยปะ
เออ อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ดิมันเขาอันนั้นเขาบักของคุณไม่ใช่เหรอ
ต้องถามฝั่งฮกซุนครับ
หมายถึงว่า
ยังไงจะได้เคลียร์กันไปเลย
น้องในแก๊งลุงไปบัฟฮกซุนว่าแลกเปลี่ยนสกุลเงินใช่ไหม
พอดีผมถามฝั่งน้อง ในน้องเวทไปแล้วก็ได้คำตอบแลกเงินเขียวเงินม่วงอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสกุลเงินเดียวกันอะไรเงี้ย
อืม เดี๋ยวผมผมเดี๋ยวผมต้องไปถามไปถามน้องมันอ่ะเดี๋ยวผมไปถามน้องมัน
โอเคครับจะได้หาคำตอบกัน
โอเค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 
ทางออกกันได้สองสองทาง
เฮ้ยพระเจ้าจอร์จ คือหนึ่งสัตว์ ไอ้เหี้ย
น้ำมันรถจะหมดแล้วเนี่ย
อ่า พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก มันยอดมากเลยอ่ะ ครับครับ
ฝากเรื่องหนึ่งได้ไหมอ่ะลุง
อะไรครับ
ลุงเปิดเสียงอยู่หรือเปล่า
เปิดเปิดอยู่เปิดอยู่
ไม่รู้มันพูดได้ไหมอะลุงอยากให้ปิดอ่ะ
อ่าปิดให้แป๊บหนึ่งก็ได้แป๊บหนึ่งนะ ไอเวทมึงเอาสุดเลยดิว่า หมายถึงอันนั้นนะหมายถึงกรณีที่เขามาบอกนะอันนี้ปิดเสียงคุยไม่มีอะไรไม่มีอะไรปิดเสียงคุยเขาแค่ถามสงสัยไอ้ไอ้นั่นเฉย เขาถามเรื่องคนดูเขาถามเรื่องคนดู เขาถามเรื่องคนดูครับว่า ผมโดนคนดู นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแก้ยังไงบ้างอะไรประมาณเนี้ย เชียเกิดไม่มีสัตว์เอ้ยเดี๋ยวน้ำมัน ผมอยากจบ story นะลุง ตอนนี้ผมยังไม่ได้คุยกับหัวแก๊งเลสหรือว่าทุกคนในแก๊งผมว่าจะยังไงผมตัดสินใจเองไม่ได้ผมต้องถามน้องๆก่อน แล้วอย่างเช่นถ้าผมไปพูดว่าเอ้ย เรามาเริ่มยกเคสกันใหม่ เลยดีไหมยกแม่งให้หมดเลยแล้วเรามาเริ่มกันใหม่ แล้วน้องๆหลายๆคนมันจะโอเคกันหรือเปล่าผมก็เลยผมก็เลยทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ผมต้องเลยผมต้องถามน้องๆทุกคนว่า <coughs> ว่า แบบไหนสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นความเห็นของน้องๆทุกคน ตอนนี้มันสามารถพูดพูดคุยกันได้ ตอนนี้สามารถพูดพูดคุยกันได้ว่าเราจะเอาแบบไหนกันแต่ว่าต้องผมต้องรอน้องๆผมมาก่อน แต่เวทโดนหนักเข้าใจน้องมันโดนหนักจริง แต่ผมข้างเวทร้อยครับ <coughs> ผมไม่สน ผมไม่สนผมข้างน้องผมร้อย บอกไว้แค่นี้แหละผมข้างน้องผมร้อย ผมข้างน้องผมร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเลย ผมอยู่ข้างเวทร้อย ล้านเลย ร้อยน้อยไปล้านเลยครับ อยู่ข้างน้องมันร้อย แลกเงินม่วงลุงไม่มีอะไร แลกเงินม่วงไม่มีอะไร อายุเท่าไหร่เนี่ย ไม่แต่ว่าเรื่องพวกเนี่ยมันมันถามว่ามันสื่อได้ไปหลายแบบไหมมันมันสื่อมันสื่อได้หลายแบบเว้ยมัน มันมันสื่อได้หลายแบบหลายแบบมากๆมันสื่อได้หลายแบบ มันสื่อได้หลายแบบครับมันสื่อได้หลายแบบจริงๆถ้าจะสื่อจริงๆอ่ะ มันสื่อได้หลายอย่าง กูจะไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย ผมไม่เข้าใจว่าคือคืออะไรคือแลกนามสกุลเงิน บอกแชทที ผมมาเข้าไปตรงนี้ก่อน ใช่ต้องต้องให้เจ้าตัวต้องถามเจ้าตัวผมไม่อยากข้ามหน้าน้องมันไม่อยากข้ามหน้าน้องมัน ไม่อยากข้ามหน้าน้องมันแต่ต้องถามน้องมัน อิมพีหรอมีเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีฮาคิ แต่ของไอ้ตอสนี่แม่ง สุดจริงว่ะ หรือ แต่ถ้าในมุมที่ผมมองไอ้ตะนะ เคสตะกี้เนี่ย มันไม่ได้ตั้งใจ ผมมองแบบ ผมรู้จักน้องมัน ผมรู้จักน้องมันน้องมันไม่ตั้งใจ <coughs> ผมมั่นใจว่าน้องไม่ได้ตั้งใจ ผมคิดว่าน้องมันไม่ได้ตั้งใจ หรือเนี่ยหรือในสื่อของมันเนี่ยมันแค่จะชนรถฝั่งนั้นให้กระเด็นทั้งหมดเว้ย ผมมั่นใจว่าน้องมันแค่จะตั้งใจแค่จะชนรถพวกมันให้กระเด็น แค่นั้นเลย มันจะชนรถมันลื้อมันจะลื้อแค่รถแต่ผมคิดว่าน้องมันไม่ตั้งใจที่จะชนคนผมมั่นใจผมมั่นใจว่าอย่างนั้นว่าน้องมันมันมันไม่ทำอะไรแบบนั้นแน่นอน มั่นใจครับผมมั่นใจ มันคิดว่า StarTown StarTown มันชนคนได้เหรอชนคนไม่ได้เปล่า StarTown อ่ะ เดี๋ยวดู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 แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง อะไรนะ อ่ะเห็นไหมเห็นไหมว่าน้องมันไม่ตั้งใจ เห็นปะ เห็นปะมันไม่ได้เมมที่คนขนาดนั้นถ้ามันตั้งใจจริงมันเหยียบแหลกไปแล้ว
ลงลงพี่ตอนลงไฟไฟมาไฟ
เห็นปะ แต่แค่ตรงเนี้ยมันเห็นรถเยอะเฉย
พี่ตอนลื้อเลยพี่ตอน
ไอ้เขาบอกพี่ลื้อเอาเลย
ตกคันนึงตกคันนึงตกคันนึง
เออนั่นน่ะนั่นน่ะรถมา ร่วง
กูลื้อเลยนะ
พี่พี่ถอยนั่งโซนลงได้ไหมถอยถอยนั่งโซนลง
จะลงแล้วพี่พี่รอ
นั่งโซนก่อนถอยนั่งโซนก่อนมา
ผมว่ามันโฟกัสที่ที่รถไปดูหน้า ดูหน้ามัน
เอ้ยลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยเพื่อนลงแล้ว
ดูดูหน้ามันนะมันจะมองตามันมองรถดูหน้ามันนะมันแค่มองรถเว้ยรถข้างหน้าที่มันจะชนเห็นปะ เห็นนะ มันชนเนี่ยนะเห็นไหมรถเรียงกันเลยไหมมันเรียงตามรถนะดูนะเรียงเส้นนะ ต้องสุดเส้นนู้นนะ เห็นนะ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 เห็นปะเห็นนะ แต่อันนี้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 พลาดจริงอันนี้โดนคนหน่อยอันนี้มันน้องมันจะเลี้ยวหักมุมเพื่อเพื่อจะ เลี้ยวไปต่อ
เฮ้ยอะไรนี่
ไอ้เหี้ยพัด
หรือ
แชทมันว่าไงบ้างอะแชทน้องมันอะ ดูแชทน้องมันดิ
พี่ตอนลื้อเลยพี่ตอน
ไอ้เขาบอกพี่ลื้อเอาเลย
ไม่เข้าใจคำหมายคำว่าลื้อลื้อผิดไปเปล่าวะ หรือว่าไอ้คนข้างๆมันเนี่ยสื่อในความหมายที่ลื้อแบบไหนพี่ต๊อดเขาบอกพี่ลื้อเลยลื้อหมายถึงการลงรถแล้วไปลื้อกับมันนะเว้ยไปตีกับมันนะเว้ยความหมายของคำว่าลื้อ เอาจริงๆความหมายของคำว่าลื้อลื้อคือลื้อลงไปตีกับมันเลยลงไปเลยเอามันเลยลื้อมันเลย
เออนั่นน่ะนั่นน่ะรถมา ร่วง
กูลื้อเลยนะ
กูลื้อเลยนะ กูลื้อ คือตอนนี้เราเข้าใจคนละประเด็นกันหรือเปล่าวะลื้อ
พี่พี่ถอยนั่งโซนลงได้ไหมถอยถอยนั่งโซนลง
จะลงแล้วพี่พี่รอ
นั่งโซนก่อนถอยนั่งโซนก่อนมา
เอ้ยลงแล้วลง
เฮ้ยเพื่อนลงแล้ว ดวลปืนอยู่ครับลุง
เล่นไหมครับลุง
เอาไปไหนกันหมด
ไอ้ตาความหมายคำว่าลื้อมึงของมึงคืออะไรวะน้อง ที่มึงเข้าใจอ่ะ
คนละมุมคนละมุม
ก็ชนนะครับชนรถอะแบบหรือแบบไอ้ตรงนั้นมันสมมติว่าแบบกำลังแบบเขายืนเขาเขาไม่เขาแบบว่าจอดรถไว้แบบ
เผื่อมันเข้าปิด
เขาอยู่บนรถอะแล้ว
ใช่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 
นั่นแหละครับ
ใช่
แล้วก็ผมก็ไปบัมรถเขา
เออใช่
เฮ้ยมามาเล่นข้างในมาเล่นข้างใน
มันเห็นแล้วไม่เห็นแล้วไอ้เหี้ย
เออเข้ามาเข้ามา
คณะลื้อคณะลื้อ
เออเข้ามาเข้ามาเข้ามาข้างใน
ไอเวทแอดมินมันฝากถามกูอ่ะ
ลุงคนดูบอกว่าลุงช่วยผมโดนใบแดงขอบคุณนะครับลุงขอบคุณครับ
เออ
ข้างนอกเรา
ไม่ได้แจ้ง
อะไรลุง
ไอเวทของของเขาแอดมินเขาบอกให้ให้มึงไปตอบเขาอะไรสักอย่าง
ตอบแล้ว
ไปไกลเลยไปไกล
มึงตอบว่าอะไรอ่ะมึงพิมพ์มากูได้ปะ
ต้องแอบรับต้องแอบ
แลกเปลี่ยนสกุลเงินใช่ไหม
เออ
กดคิวดิกดคิวดิกดคิวดิ
เอ้ยพี่กด E ด้วยเว้ยพี่ตรงเนี้ย
เอ้ยมึงอย่าไปกดดิสุวัสด์
อันนี้ใครเนี่ยพวกเสียไม่ได้เหรอ
อ่าใช่ครับพวกน้องครับน้องน้องครับลุง
เข้ามาเข้ามาสวยสวยสวยลองมันยิงทะลุกระจก
เริ่มเลยเริ่มเลยก็ได้โบ
มันทะลุเหรอพี่กระจก
เนี่ยละพี่
ไม่รู้อะแต่กดคิวไว้กดคิวไว้
ต้องต้องแอบนะเพราะว่ามันอาจจะเห็นนะเว้ย
ใช่ใช่แอบแอบแอบรอเซอร์ไพรส์มากูน่าจะโดนคนแรก
ฝั่งนี้ขึ้นตึกได้อยู่
ไหนตรงไหนพี่ฟังขึ้นไป
ข้ามข้ามถนนมาข้ามถนน
ได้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 
เฮ้ยตรงตรงตรงนี้หมอบได้นะตรงนี้หมอบยิงฟรีนะเนี่ย
ผมออกไม่ได้
Channel switched. Sound muted.
ปากมันน้องมันสุดยอดดีว่ะชอบปากน้องมีเสน่ห์เขาเรียกว่าปากกระจับ ปากกระจับตรงไหนกระจับปากกระจับปากเล็กไง
Channel switched.
ทำอะไร
Sound resumed.
ทำอะไร
ไม่ได้พี่คุยกับชิโร่ชิโร่โป๊กมาพี่
อ๋อทำอะไรกัน
ไม่ได้ทำอะไรครับพี่
ไม่ได้เกมกับกูดิชิโร่
เดี๋ยวจะไปนอนแล้วครับพี่
โอ้ยสัตว์
ถ้าผมเรียนจบเดี๋ยวผมอยู่กับพี่ยันเช้า
อะไรเรียนจบ
ถ้าเรียนจบเดี๋ยวอยู่กับพี่ยันเช้า
โอ้มึงจะเรียนจบตอนไหนล่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยสิ้นปีเนี้ยครับลุง
จบแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ทำงานแล้ว
ใช่ครับ
เยี่ยมเยี่ยมน้อง ไอ้เซิร์ฟมึงไม่ตีมึงไงวันเนี้ย
stream นะพี่
เป็นไร
แต่ ลง stream มาไง
ทำไมอ่ะ
เอ้า เบื่อไงพี่
เบื่ออะไรวะ
มีเหตุผลอะไร <laughs> เอาก็เบื่อไงผมก็ลง stream
จะทิ้งคนดูได้ไงมึงทิ้งคนดูไม่ได้
ไอ้เอาไม่เกี่ยวกันพี่ผม ผมรักคนดูต่างหากผมถึงไม่อยากให้เขาเบื่อ
ไม่เป็นไรคนดูเขาให้กำลังใจมึง
ผมรักคนดู มา
ถ้ามึงถ้ามึงลง
พี่
stream มาเท่ากับว่ามึงทิ้งคนดูนะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
จริง
เขามาดูอะไรอ่ะ
จริง
เขามาดู
ไม่จริงไง
คอนเทนต์ไม่มีอะไรเลย
อ่าจริงไหมจริงจริงปะล่ะเอามึงถามคนดูกูไหมล่ะถามคนดูกูไหมล่ะ
จริงไม่จริง
อ่ามึงความหมายไงคนความหมายมึงคนละอย่างแล้วถ้ามึงถ้ามึงโดนด้วยคนดูก็ต้องโดนด้วยดิเราต้องโดนไปด้วยกันดิมึงมึงจะแบบไปโดนคนเดียวก็ไม่ได้ป้าแสดงว่ามึงอ่ะคิดว่าคนดูไม่ใช่พวกแล้วไอ้โง่
ไม่เกี่ยว